สวัสดีค่ะ วันนี้ วี วี่ News จะพามาเปิดประวัติเมฆ จิรกิต์ ถาวรวงศ์ เมฆ จิรกิต์ ถาวรวงศ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พศสองห้าสามเจ็ด ในปี พศสองห้าหกหก เมฆเขามีอายุ ยี่สิบแปด ปี เมฆมีน้องสาวหนึ่งคนคือมุกวรณิตถาวรวงศ์เป็นนักแสดงสังกัดเดียวกัน เมฆจบระดับมัธยมศึกษานะคะจากโรงเรียนสตรีวิทยาสองสายศิลป์คำนวณ ระดับปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ด้านชีวิตในวงการบันเทิงของเมฆ จิรกิต์นะคะ เริ่มต้นขึ้นจากการตามหาฝันอยากเป็นศิลปินด้วยการเข้าร่วมการประกวดร้องเพลง รายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ดและได้เป็นตัวแทนภาคกลาง ก่อนที่จะตกรอบ ยี่สิบสี่ คนสุดท้าย จากนั้นในปีพศสองห้าห้าสี่ หนุ่มเมฆก็ตามฝันอีกครั้ง โดยเข้าประกวด เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีแปดนะคะ เป็นตัวแทนภาคใต้แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงฝันตกรอบ ยี่สิบสอง คนสุดท้าย ในปีต่อมาเมฆตัดสินใจจะร่วมประกวดเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่เก้าเป็นครั้งที่สาม แต่เหมือนโชคช่วย ขณะนั้นมีผู้บริหารของแกรมมี่เห็นแววจึงเรียกเข้าไปร้องเพลงและให้เซ็นสัญญาในที่สุดเป็นนักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี ในที่สุด เมฆเริ่มต้นงานด้วยการเป็นพิธีกรรายการ Bank Music Buff ทางช่อง Bank Channel ปี สองห้าห้าสี่ และแจ้งเกิดเต็มตัวในบทของพีทจากเรื่อง Part Time Love รักนอกเวลานอกจากนี้ หนุ่มเมฆยังมีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองชื่อเพลง อย่าตัดสินคนทั้งโลกด้วยผู้ชายคนเดียว หลังจากนั้นด้วยหน้าตาหล่อเหลาและความสามารถรอบด้าน ทำให้เมฆขึ้นแท่นนักแสดงวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งของวงการ ในด้านชีวิตส่วนตัวเมฆ จิรกิต์เป็นนักแสดงวัยรุ่นขวัญใจทั้งสาวแท้ทั้งสาวเทียม ด้วยสไตล์การแต่งตัวของเขาที่ออกแนวแฟชั่นล้ำยุค ในส่วนของเรื่องหัวใจเมฆเคยมีกระแสข่าวคบหาดูใจกับสาวรุ่นพี่นะคะจ๋าณัฐฐาวีรนุชจากนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆห่างหายไป ก่อนจะมาเป็นข่าวอีกครั้งกับศิลปินสาวคนเก่ง วันเดอร์เฟรม ซึ่งทั้งคู่ออกมายอมรับว่าเป็นคนพิเศษของกันและกัน จากนั้นก็มีภาพหลุดของหนุ่มเมฆที่เดินควงสาว ทรานส์เจอร์เฟรมวรนันท์เดินเล่นที่สยามก่อนจะออกมาบอกว่าเป็นพี่น้องที่รู้จักกันเท่านั้น พร้อมทั้งเผยว่าส่วนตัวตนคิดว่าความรักไม่มีคำว่าเพศ หลังจากนั้นไม่นานเมฆได้ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กับวันเดอร์เฟรม เหลือเพียงความเป็นเพื่อนกับ เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับผลงานเพลงของเมฆนะคะ อย่าตัดสินคนทั้งโลกด้วยผู้ชายคนเดียว ไม่อยากพูดว่ารักให้เธอรู้สึกดี ซีรีส์รักนะเป็ดโง่ ผลงานพิธีกร แบงค์มิวสิกบัฟเฟอร์ทางช่องแบงค์ชาแนล แอนนี่ทูนคลับมิวสิก เพลย์การ์ตูนคลับชาแนล ผลงานด้านละครซีรีส์ รักจริงปิ๊งเกอร์ ตอนพาร์ทไทม์เลิฟ รักนอกเวลารับบทเป็นพีท Room Alone สี่ศูนย์หนึ่ง ตอน สี่ศูนย์สาม และ สี่ศูนย์เจ็ด รับบทเป็นวิว Angry Duckling รักนะเป็ดโง่ ตอน Don't อย่ามองนะถ้าไม่อยากตกหลุมรักบทรับบทเป็นเซโร่ Room Alone สอง ฉันเปลี่ยนแปลงหรือเธอเปลี่ยนไป ยิ่งเลิกหรือยิ่งรัก และอกหักหรือยังไม่ได้รัก รับบทเป็นวิว Kiss the Series รักต้องจูบ Love Song Love Series สอง ตอนเรื่องที่ขอ Kiss Me Again จูบให้ได้ถ้านายแน่จริง Wake Up ชะนี The Series ตอน Wake Up นางอาย ขอบคุณข้อมูลจาก entertainment dot two id dot net และข้อมูลภาพจาก ไอ จี เมฆจิรกิจ แอท จิรกิจ underscore c ค่ะ